สวัสดีทุกคน วันนี้คลิปยาวนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ สวนสมบูรณ์บอนสีครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่พี่ๆเห็นอยู่ก็ อืม เป็นลูกไม้นะพี่ นะ <laughs> สวยไหม ก็เป็นใบกลมครับ วันนี้ตอนเช้าก็ไปดูไม้มาแล้วก็ได้อัดวิดีโอมาเนาะ เนี่ยพี่ พี่ดูนะใบหนามากนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกไม้เทพกาลเวลาฮาราบาลานะพี่ อืม ผมให้ดูฟอร์มนะครับ ตัวนี้หน้าหวานมากนะครับ หน้าชมพูเลยนะครับ นี่ยังไม่สวยเท่าไหร่นะ รออีกนิดนึงพี่ รอใบใหม่ ผมว่าสักประมาณสี่ใบนะครับ งามแน่ๆพี่ ต้องอัพกระถางอีกแน่ๆครับ แล้วต้นนี้พี่ ต้นนี้ผมจะบอกว่าเป็นลูกไม้ใบกลมที่ผมชอบมากๆครับ คือกลมตั้งแต่เด็กเลยนะพี่ พี่ดูนะ เนี่ย พี่ดูนะ กลมมากพี่ แล้วตัวแบบทรงมันเตี้ย อืม ทรงเขาเตี้ยนะครับ ใบดกด้วยนะ ตอนโตเนี่ย อืม นี่ครับ นี่คือแม่พันธุ์นะครับ ของใบกลมเมื่อกี้นะพี่ นี่ผมรีทัชภาพนะ เออ เนี่ยเตี้ยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วมีเชื้อด่าง เชื้อป้ายในตัวเดียวกันนะครับ ก็เล่นได้พี่ สะสมได้นะ ใบกลมตัวนี้นะ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีหรืออยากได้ทรงแบบนี้นะครับ เอาไปเลี้ยงดูครับพี่ สวยนะครับ เนี่ยผมมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด กระถางนะครับ อัพกระถางหกแล้วนะครับ รอฟอร์มสวยๆเลยพี่ พี่รับไปก็โอเคเลยนะครับ งามแน่นอนนะครับ แล้วต้นนี้พี่ ไม้เก่าๆ โบราณโบราณคลาสสิกพี่ ทรัพย์เจริญนะครับ อยู่ในกระถางหกนะ ล้นกระถางหกแล้วนะครับ สวยนะ ป้ายทุกใบเลยนะครับ ฉ่ำๆเลยพี่นะครับ ชมบรรยากาศบอนสีกันนะครับ ชมบรรยากาศของฟาร์มนะครับ ไปดูกันเรื่อยๆพี่ว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่เห็นไหม ไม้หลายตัวเลยขึ้นกระถางหกไว้นะครับ ทรัพย์เจริญอีกแล้วนะฮะ นี่สวย ต้นนี้ก็สวยนะครับ ต้นนี้ไปแล้วนะครับ ลูกค้าปิดไปแล้วนะครับ ไปดูต่อพี่ นี่ก็ทรัพย์เจริญนะครับ ฟอร์มดีมาก อ้วนๆเลย ต้นนี้น้องชื่อสบายแพรนะพี่ สบายแพรเป็นไม้แรตัวเก่านะครับ หลากสีนะครับ สีไม่ซ้ำเลยนะครับ ทุกใบเลยพี่ สวยเนาะ ผมชอบฟอร์มมากต้นนี้นะครับ เอามาให้ชมนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ อยากได้เอาไว้ครอบครอง เอาไว้ตกแต่งบ้านประดับบ้านนะครับ ดูแลนะครับ ง่ายต้นนี้นะครับ เลี้ยงง่าย วันนี้ก็พามาชมไม้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะอยากได้ต้นไหนก็บอกได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ แคปภาพส่งมาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะพี่ๆ สวัสดีครับ